ศึกสายเลือดระหว่างพี่คนโตอย่าง Jo Malone London ห้ามไม่ให้คุณ Jo Malone เนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจน้ำหอมอีกเลยเป็นเวลา 5 ปี คนแรกใน industry นะครับที่คิดค้นน้ำหอมในลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวนะเอกคงไม่ได้ซื้ออีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel เช่นเคยนะฮะ มาพบกับเอกใน EP นี้กัน ในวันนี้นะฮะ อย่างที่ต้นคลิปได้เกริ่นไว้เลย เอกจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำหอม แล้วก็ศึกสายเลือด ระหว่าง Jo Malone กับ Jo Malone เอ๊ะทำไมฟังดูแล้วก็งงๆแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะศึกสายเลือดครั้งนี้ เดี๋ยวเอกจะพูดถึงเรื่องของรายละเอียด ทั้งเรื่องของประวัติทั้งทางด้าน Jo Malone London แล้วก็ทางด้าน Jo Loves แต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นอย่างไรมีที่มาที่ไปยังไงคร่าวๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้ที่เป็นการเทียบเจ้าปากกาน้ำหอม 2 แท่งนี้จากทั้ง Jo Malone แล้วก็ Jo Loves นะครับว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาอย่าลืมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูเอกมานานแสนนานแล้วนะฮะ เอกต้องขอบคุณมากเลย แต่อาจจะลืม subscribe ไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดนะช่วยเอกกดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับผม ก่อนจะเข้าไปสู่การรีวิวปากกาน้ำหอมทั้ง 2 แท่งนี้นะครับ เอกจะขอเล่าถึงประวัติคร่าวๆของแบรนด์ Jo Malone แล้วก็ Jo Loves Jo Malone เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งโดย Jo Malone นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนอังกฤษ มีความชื่นชอบในน้ำหอมเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ได้ทำการปรุงน้ำหอมที่ตัวเองชื่นชอบ แล้วก็ทำเป็น business startup ขึ้นมาเนี่ยในปี 1994 ขายอยู่ในลอนดอน shop เล็กๆนะฮะ แล้วก็ค่อยๆ สร้างชื่อเสียงเป็นที่พูดถึงของใครหลายๆ คนทั่วทั้งประเทศเลยตอนนั้นจนไปเข้าตาทาง Estee Lauder ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในท้ายที่สุดนะฮะทาง Estee Lauder เนี่ยก็ได้ acquire หรือว่าไปซื้อกิจการของ Jo Malone ในเวลาต่อมานะฮะแล้วก็ทำแบรนด์เนี่ยเป็น global brand launch ไปสู่ทั่วโลกจนมาถึงประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับ แม้ว่าทางแบรนด์ Jo Malone นะฮะจะถูกซื้อไป แต่คุณ Jo Malone เนี่ยเขาก็ยังนั่งแท่นเป็น director คอยคุมทิศทางของธุรกิจเนี่ยไปจนถึงช่วงประมาณปี 2006 นะครับผมด้วยเหตุผลหลาย ๆ ประการนะฮะสุขภาพด้วยนะครับก็ทำให้คุณ Jo Malone เนี่ยได้สละตำแหน่งแล้วก็ยุติบทบาทในการที่จะทำแบรนด์ Jo Malone London ให้กับทาง Estee Lauder นะฮะแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอีกต่อไป นั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่แค่หยุดแค่นั้นนะฮะ ทาง Estee Lauder เนี่ยเขามีการทำสัญญากับทางคุณ Jo Malone ไว้ว่า ห้ามไม่ให้คุณ Jo Malone เนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจน้ำหอมอีกเลยเป็นเวลา 5 ปีนับจากนั้นนะครับ ก็คือคุณ Jo Malone ไม่สามารถไปทำกิจการอื่น ไปสร้างแบรนด์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำหอมได้เลยนะครับ แล้วข่าวที่อ่านมาเนี่ยคือยิ่งกว่านั้นอีกนะฮะไม่ใช่แค่ไม่ให้ทำน้ำหอม แต่ว่าไม่ให้คุณ Jo Malone เนี่ยเข้าไปใกล้เคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะไรก็ตามเลยนะฮะเพราะทาง Estee Lauder เขาเกรงว่าการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆของคุณ Jo Malone เนี่ยมันอาจจะมีอิทธิพลให้กับคู่แข่งหรือแบรนด์อื่นๆได้นะฮะเขาก็ในทางบริษัทเนี่ยเขาก็คิดในหลายมุมมองถูกไหมครับ ก็แบนไปจนถึง 5 ปีนะฮะทำให้เมื่อหมดช่วงเวลาที่แบนนะฮะคุณ Jo Malone เนี่ยได้เริ่มกลับมาทำธุรกิจที่ตัวเองรักอีกครั้งหนึ่งนะฮะทนเสียงเรียกร้องของหัวใจไม่ไหว แล้วก็ launch แบรนด์ Jo Loves รวม inspiration หรือว่ารวมสิ่งที่คุณโจเนี่ยเขารักนะฮะมาเป็นน้ำหอมนั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาของน้ำหอมยุคแรกๆนะฮะจะหน้าตาแบบนี้นะครับขวดนี้ซื้อในช่วงประมาณปีที่ Jo Loves ก่อตั้งเลยนะครับผมขวดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชื่อกลิ่นนี้คือ A Shot of Thai Lime over Mango นะครับซึ่งมันเป็นกลิ่นของมะม่วงนะฮะแต่มีความเปรี้ยวของมะนาวที่เป็นของไทยด้วยนะฮะเป็นมะนาวลูกเล็กนั่นเองนะครับซึ่งขวดนี้หอมมากๆเลยก็เกือบ10 ปีแล้วนะขวดนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยน packaging ออกมาเป็นหน้าตาปัจจุบันแบบนี้ แล้วก็มีการเพิ่มเจ้าจุดแดงๆนะครับใน packaging แบบนี้นะฮะซึ่งก็เป็น signature ของ Jo Loves นะครับซึ่งเขาเรียกว่า Red Dot นั่นเองนะครับผมเอาละครับนั่นคือเรื่องของประวัติคร่าวๆ ระหว่าง Jo Loves แล้วก็ Jo Malone นะฮะเอาเรียกง่ายๆเนี่ยเขาก็เป็นเสมือนพี่น้องกันนะฮะ Jo Malone London เนี่ยจะเป็นพี่คนโตนะฮะคือเขาโตแล้วแข็งแกร่งแล้วนะฮะทางคุณ Jo Malone ก็สละออกไปมีชีวิตของตัวเองนะครับผมในขณะที่ Jo Loves เนี่ยยังเป็นลูกคนเล็กที่ยังต้องประคบประหงมดูแลกันต่อไปนั่นเองนะฮะจะว่าไปเนี่ยก็คล้ายๆศึกสายเลือดอยู่ไกลๆเลยนะฮะนี่ก็คือศึกสายเลือดระหว่างพี่คนโตอย่าง Jo Malone London แล้วก็น้องคนเล็กอย่าง Jo Loves ต่อไปนะฮะเรามาดูกันถึงเรื่องของปากกาน้ำหอมกันเลยนะครับผมปากกาน้ำหอมเนี่ยจริงๆเอกขอเล่าคร่าวๆนะครับว่าคอนเซปต์เนี้ยไม่ใช่คอนเซปต์ใหม่นะฮะคอนเซปต์ของปากกาน้ำหอมเนี่ยมันถูกสร้างแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาจากคอนเซปต์น้ำหอมพกพานั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆแบรนด์เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะฮะทำเป็น perfume roller ก็คือเป็นเหมือนลูกกลิ้งน้ำหอมให้เราพกพาแล้วก็กลิ้งได้นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความพยายามในการดีไซน์แอปพลิเคชันในการใช้งานเนี่ยในรูปแบบที่ต่างๆกันไป หนึ่งในตัวอย่างนะฮะคือน้ำหอมของ Chloe Paint a Scent นะครับก็คือการป้ายหรือการวาดกลิ่นนั่นเองนะครับผมหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับ น้ำยาทาเล็บมากกว่านะฮะก็จะมีแปรงเล็กๆที่จุ่มเข้าไปในขวดนะฮะแล้วก็ป้ายไปตามร่างกายนะฮะเพื่อให้กลิ่นนั่นเองคอนเซปต์นี้ก็ถูกสร้างพัฒนาแล้วก็ต่อยอดจนมาเป็นปากกาน้ำหอมในปัจจุบันนั่นเองนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าทาง Jo Loves เนี่ยเขาเคลมเลยนะครับว่าเขาเป็นคนแรกใน industry นะครับที่คิดค้นปากกาน้ำหอมในลักษณะแบบนี้แบบไหนมาดูกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่เป็นปากกาน้ำหอมแท่งแรกของโลกนะฮะก็ออกมาพอสมควรแล้วนะเอกจำได้ว่าน่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับแท่งนี้นะครับวิธีการใช้งานเดี๋ยวเอกจะ compare ระหว่าง Jo Loves เขาใช้ชื่อว่า a fragrance paintbrush gel นะครับก็คือเป็นเหมือนแปรงน้ำหอมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเอกจะ compare ไปคู่กับเจ้า Jo Malone London Cologne Pen แบบนี้นะฮะเจ้า 2 แท่งนี้ต่างกันอย่างไรเรามา compare กันเรื่องแรกก็คือเรื่องของหน้าตาก่อนเลยนะฮะ หน้าตาของ Jo Loves นี่นะครับผมเขาจะเป็นปากกาที่เมื่อเปิดฝาออกมานะฮะเขาจะเป็นหัวแปรงแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งหัวแปรงเนี่ยก็จะนุ่มๆนะครับผมสามารถที่จะป้ายไปบนผิวแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อสร้างกลิ่นหอมวิธีใช้นะฮะเราก็กดก้นตรงนี้นะฮะสีดำๆกดเข้าไปนะฮะเมื่อกดเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจะมีเจลโผล่ออกมาที่ตรงบริเวณปลายของแปรงนะครับผมซึ่งเจลเนี่ยเป็นเจลน้ำหอมเราก็สามารถที่จะป้ายลงบนมือได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นกลิ่นหอมที่ติดอยู่กับร่างกายแล้วก็จะป้ายตรงตามคอตรงนี้นะฮะได้เลยทุกบริเวณของร่างกายที่เราอยากจะให้มีกลิ่นที่หอมนะครับผมในขณะที่ Jo Malone London นะฮะเขาจะมาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า cologne pen นั่นเองนะฮะซึ่งก็คือปากกาโคโลนนะฮะถามว่าต่างกันยังไงก็เมื่อเปิดฝามานะครับสิ่งที่ต่างกันคือตรงปลายเขาเนี่ยไม่ใช่แปรงนะครับผมที่เห็นเนี่ยเป็นปลายเซรามิกหัวเซรามิกนั่นเองนะครับแข็งแข็งไม่ได้นิ่มนะครับไม่ใช่ขนแปรง แต่ว่าตรงบริเวณด้านบนของหัวทิปที่เป็นเซรามิกทิปเนี่ยนะฮะเขาจะมีรูเล็กๆนะครับที่เมื่อเรากดด้านตรงก้นตรงนี้นะฮะเข้าไปเนี่ย เจลจะค่อยๆขึ้นมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะซึมผ่านกับเซรามิกเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะป้ายเซรามิกเนี่ยนะฮะเข้าไปที่บริเวณที่เราต้องการเนี่ยคือคอนเซปต์จริงๆก็คล้ายๆกันคือน้ำหอมจะมาอยู่ในรูปของเจลนะครับผมความต่างกันก็คือเจ้านี้นะฮะเป็นหัวแปรงในขณะที่เจ้านี้เป็นหัวเซรามิกนั่นเองนะครับผม packaging เนี่ยถ้าให้เอกเลือกระหว่าง 2 ค่ายนี้นะฮะเอกรู้สึกว่า Jo Malone เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านะครับ Jo Malone London เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าด้วยความที่เขาเรียบง่ายนะครับแล้วก็แท่งอาจจะเล็กทำให้พกพาได้สะดวกมากกว่านะฮะในขณะที่ Jo Loves เนี่ยค่อนข้างใหญ่เถอะทะพอสมควรนะครับผม ขนาดเขาต่างกันขนาดนี้เนี่ยข้างในก็ต่างกันนะครับ เพราะว่า Jo Malone London เนี่ยมีน้ำหอมเจลเนี่ยอยู่แค่ 5 มิลลิลิตรเท่านั้นนะครับผมในขณะที่ Jo Loves มีถึง 18 มิลลิลิตรนะฮะ3เท่ากว่าๆเลยนะครับผมในด้านของราคาบ้างนะฮะของ Jo Malone เนี่ยอยู่ที่แท่งละ 26 ปอนด์นะฮะเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,100 บาท แต่ Jo Loves เนี่ยอยู่ที่ 40 ปอนด์นะครับผมอยู่ประมาณ 1,600 บาท จริงๆ 2 แท่งนี้ก็ต่างกันแค่ 500 บาทนะครับแต่ว่าได้ปริมาณทาง Jo Loves เนี่ยเยอะมากกว่ามากๆ คุ้มมากกว่านะฮะ คราวนี้เรามาเทียบกันเรื่องของการทาบ้างนะฮะ การทาแล้วก็ประสบการณ์หลังการทาเนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง Jo Loves กับ Jo Malone เนี่ย เอกชอบใน Jo Loves มากกว่านะครับ เพราะว่าเจ้าหัวแปรงแบบนี้มันมีความนิ่มนะฮะ เวลาทาเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นการทาจริงๆนะฮะ มีความนุ่ม มีความละมุนในสัมผัสเนี่ย ในขณะที่ Jo Malone London เนี่ยเขาเป็นหัวเซรามิกแข็งๆนะฮะ เวลาทาเนี่ยมันก็เหมือนเอาแท่งอะไรแข็งๆมาขูดมือนะฮะ ซึ่งเอกรู้สึกว่ามันไม่ได้ feel aesthetic ของการ paint เท่ากับทาง Jo Malone เท่ากับทาง Jo Loves นะครับโอ้สับสนมากเลยชื่อเหมือนกันไปหมดเลยนะครับ ถ้าให้คะแนนในเรื่องของความรู้สึกในการใช้งานเนี่ยเอกชอบทาง Jo Loves มากกว่าครับผม คราวนี้มาที่หมวดต่อไปคือเรื่องของกลิ่นบ้างนะครับ กลิ่นเนี่ยทาง Jo Loves เนี่ยเขาทำออกมาก่อน แล้วเขาก็ทำออกมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ปัจจุบันตามเว็บไซต์เนี่ย Jo Loves มีกลิ่นของ fragrance paintbrush เนี่ยให้เลือกถึง 8 กลิ่นนะปัจจุบันนะครับผมไม่รวมกลิ่นก่อนๆที่ออกมาแล้วก็อาจจะยกเลิกการขายไปด้วย ในขณะที่ Jo Malone London เนี่ยเพิ่งทำเจ้า cologne pen ออกมาแค่กลิ่นเดียวก็คือกลิ่น nectarine blossom and honey นั่นเองนะครับผมมีอยู่กลิ่นเดียวให้เลือกเท่านั้น ถามว่ากลิ่นเขาเหมือนกับน้ำหอมไหมค่อนข้างเหมือนเลยนะครับ กลิ่นเดียวกันเลย อาจจะมีความเข้มข้นมากกว่า เพราะว่ามันออกมาอยู่ในรูปแบบของเจลนะครับผมแต่ว่ากลิ่นคล้ายกัน พูดมาถึงตอนนี้แล้วให้สรุปกันเลยดีกว่าว่าแล้วคุ้มไหมครับกับการที่จะเลือก Jo Loves Paintbrush Gel หรือว่า Jo Malone London ที่เป็น cologne pen แบบนี้นะฮะเอกก็ต้องบอกเลยนะครับว่า กลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ติดทนนะฮะกลิ่นเขาเนี่ยเมื่ออยู่บนร่างกายตอนทาเสร็จใหม่ๆเนี่ยหอมใช่ครับผมแต่เมื่อมันผ่านกิจกรรมไปเนี่ยแล้วเราล้างมือหรือว่าโดนเหงื่อโดนอะไรเนี่ยกลิ่นออกได้เร็วมากกลิ่นไม่ติดทนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Jo Loves หรือว่า Jo Malone ก็เอกว่าเหมาะกับการใช้งาน on the go นะครับหรือว่าการพกพาไปใช้งานในเวลาที่เราต้องการเท่านั้นนะครับผมด้วยราคาเนี่ยโอเคราคาอาจจะเริ่มต้นไม่แพงนะฮะเริ่มต้นที่1,000กว่าบาทเท่านั้น แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าต้องเทียบว่าปริมาณที่ได้มาเนี่ยมันน้อยนิดมากเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบในกลิ่นนั้นจริงๆของน้ำหอมเนี่ยเอกว่าเราไปซื้อเป็นขวดเนี่ยจะคุ้มค่ามากกว่านะครับในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันด้วยเพราะว่าการใช้งานของน้ำหอมเนี่ยมันใช้ได้หลากหลายมากกว่านะครับปากกาแบบนี้นะครับ คือก็ใช้ได้แค่ปาดไปบนร่างกายเท่านั้นแต่ว่าน้ำหอมเนี่ยเราสามารถฉีดบนหมอนบนผ้าห่มนะฮะบนเสื้อผ้าของเราหรือว่าฉีดในอากาศเพื่อสร้างกลิ่นหอมเวลาเราเข้าห้องน้ำทำธุระอย่างเงี้ยเอกจะฉีดเวลาก่อนเราออกมาจากห้องน้ำเนี่ยเพื่อให้กลิ่นในห้องเนี่ยมัน ไม่ทำร้ายคนที่ใช้ต่อไปอย่างเงี้ยฮะอันนี้แอปพลิเคชันของน้ำหอมที่เป็นขวดเนี่ยจะมีมากกว่าเจ้าปากกาแบบนี้นะครับเอกคิดว่าคอนเซปต์นี้มันเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็เหมาะกับการเดินทางแต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่าแล้วก็การใช้งานเนี่ยเอกก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆต้องการอะไรที่มันเป็นน้ำหอมแล้วเดินทางจริงๆเนี่ยเอกว่าสู้เราพกเป็นแบบนี้นะฮะเป็นน้ำหอมที่เป็น travel size แบบนี้นะครับผมน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าหรือว่าเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นของทาง แอร์เมส ซึ่งเอกรักมากแล้วก็เป็นเหมือน travel case ที่เอาไว้พกพานะครับข้อดีของเขาเนี่ยคือเราสามารถที่จะ refill เจ้าไส้ตัวนี้นะออกมาจากเคสได้นะครับแล้วก็เมื่อน้ำหอมหมดนะฮะเราสามารถซื้อ refill ตัวนี้แทนได้หรือแม้กระทั่งขวด refill นี้เองเนี่ยนะฮะสามารถเปิดได้นะครับผมแล้วเราก็สามารถเทน้ำหอมที่เราต้องการเนี่ยเข้าไปในขวดนี้ใส่เข้าไปในเคสแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะนี่ แอร์เมส Paris นะครับแล้วฝาเนี่ยเขาก็จะเป็นหนังด้วยนะครับผมเป็นหนัง Swift สี E-Tube นะครับอันเนี้ยเอกว่ามีประโยชน์หลากหลายมากกว่าเจ้าปากกาเยอะนะฮะแล้วก็พกพาได้สะดวกไม่แพ้กันเลยเทียบไซส์ดูเนี่ยเล็กแล้วก็กระทัดรัดกว่าปากกา อีกนะครับผมส่วนตัวนะเอกคงไม่ได้ซื้อเจ้าปากกาเนี่ยเพิ่มอีกแล้วนะฮะที่ซื้อมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการซื้อมาเพื่อได้ลองดูจริงๆนะครับแล้วก็พบว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะกับเอกเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าปากกาน้ำหอมจาก Jo Malone แล้วก็ Jo Loves ทั้ง2แท่งนี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยเช่นเคยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้เอกด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ